ส่วนที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะก็ได้จัดกิจกรรมเรื่องของการทำความสะอาดนะคะถนนเส้นหลักเตรียมที่จะจัดงานพระราชพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567ค่ะโดยว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญได้นำเจ้าหน้าที่จิตอาสาจังหวัดอำนาจเจริญร่วมกันทำความสะอาดถนนเส้นหลักใจกลางเมืองอำนาจเจริญโดยสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดอำนาจเจริญทีมงานเรือนจำจังหวัดอำนาจเจริญร่วมกันตัดแต่งกิ่งไม้ทำความสะอาดเก็บกวาดขยะปรับปรุงภูมิทัศน์ในถนนเส้นหลักของจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งก็เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่1พฤษภาคม 2567 เป็นต้นมามีการทำความสะอาดถนนสถานที่ราชการตลาดและก็สถานที่ที่ดูสกปรกรกร้างเพื่อให้มีความสะอาดสะดวกสวยงามซึ่งก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องและก็จะดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนอกจากความสะอาดสวยงามของเมืองอำนาจเจริญแล้วก็ยังเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567ที่สำคัญก็คือได้นำจิตอาสาร่วมกันทำความสะอาดบริเวณเกาะจิตรกูฏอ่างเก็บน้ำพุทธอุทยานอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญและก็ถนนที่จะใส่เป็นเส้นทางในการอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งก็เป็นการเตรียมพื้นที่ในการประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อจัดทำพิธีพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์และการงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม 2567 โดยจังหวัดอำนาจเจริญกำหนดจัดพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ในวันพฤหัสบดีที่ 4 กรกฎาคม 2567 เวลา 14:49 น.ณ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สระน้ำติยัคคราเกาะจิตรกูฏอ่างเก็บน้ำพุทธอุทยานอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์วันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคม 2567 เวลา 17:09 น.ณ วัดสำราญนิเวศพระอารามหลวงตำบลบุงอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์วันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 2567 เวลา 12 นาฬิกา ณ วัดสำราญนิเวศพระอารามหลวงตำบลบุงอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญและการอัญเชิญคอนโทน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดอำนาจเจริญไปเก็บรักษาไว้ที่กระทรวงมหาดไทยวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม 2567 นั่นเองและก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนส่วนราชการภาคเอกชนและก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีร่วมกันนะคะเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28 กรกฎาคม 2567 โดยร่วมกันรักษาทำความสะอาดสถานที่ทำงาน บ้านเรือน ห้างร้าน อาคารสถานที่ทำการ ให้มีทัศนียภาพที่สวยงาม และก็เป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อที่จะสร้างบ้านเมืองให้สะอาดน่าอยู่ เป็นที่ประทับใจแก่นักท่องเที่ยวและก็ผู้พบเห็น เพื่อให้มีสภาพแวดล้อม และก็สุขภาวะที่ดีต่อชุมชนของตนเอง ที่สำคัญก็ควรทิ้งขยะให้เป็นที่ คัดแยกขยะก่อนทิ้ง เป็นเรื่องที่ต้องเริ่มต้นจากทุกครอบครัว เพื่อความสะดวกในการจัดเก็บ อีกทั้งสามารถสร้างรายได้จากขยะได้นำค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศของชาวจังหวัดอำนาจเจริญในการซอยกันทำความสะอาดนั่นเองค่ะ